สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ แอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดที่แล้วก็เม็ดเดียวไม่ได้ลงให้นะคะ ลงให้สูตรเจาะ2ตัวเนาะก็เข้า05นะคะ หวยลาวนะคะ วันที่21หวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้จะลงสูตร1เม็ดเดียวนะคะ สูตร1เม็ดเดียวจ้า เม็ดเดียวก็ขอให้มานะคะ ก็ แถมนะคะ แถม4ตัวด้วยจ้ะ แล้วก็3ตัวตรงตัวกลับนะจ๊ะ แถมปกติให้เม็ดเดียวจ้ะ ให้เม็ดเดียวแข็งๆนะคะ ก็จะวางแนวทางวินให้เหมือนเดิมจ้ะ06958437นะคะ สำหรับวิน3ตัว4ตัวนะคะ ยีนก็จะจับแบบนี้เลยนะคะ4ตัว3ตัว สำหรับเม็ดเดียวก็จะให้เม็ดเดียวแข็งๆนะจ๊ะ วิ่งรูดได้จ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันต่อเลยนะคะกับแนวทางนะคะ ก็สำหรับตัวเด่นนะคะ วันนี้ก็ให้ตัวเดียวนะคะ ให้ตัวนี้ตัวเดียวจะพี่น้องจ๋าก็ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าตรงกับใจเราเนาะถ้าว่าเราชอบตัวเดียวกันกับแอดยีนวางให้ก็ตามได้นะคะสำหรับ เม็ดเดียวแอดยีนก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ก็รูดอย่างเดียวจากพี่น้องจ๋า ว่าแอดยีนก็เจาะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะ เจาะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่จ้ะพี่น้องจ๋าก็ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ สำหรับ3ตัวนะคะก็จับวินในตารางให้นะคะวันนี้ให้8ชุดเลยนะคะก็ถ้าชอบก็ตามได้เลยจ้ะ3 7 0นะคะ แล้วก็9 5 0 6 7 3 5 0 6นะคะ สำหรับ3ตัวนะคะ5 3 9 6 0 4แล้วก็8 9 5 4 9 5นะคะ เต็มหน้ากระดานเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แถม4ตัวให้ด้วยนะคะ จะมี0 4 9 5นะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ0 6 7 3แล้วก็9 5 0 6ให้4ชุดนะคะสำหรับ4ตัวนะคะ แล้วก็8 4 7 3นะคะ ก็สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้ได้นะคะ สำหรับเม็ดเดียวให้0ตัวเดียวนะคะถ้าชอบก็ตามได้จ้ะพี่น้องจ๋า0เม็ดเดียวแข็งๆจะเม็ดเดียวแข็งๆก็ขอให้มาตัววิ่งตัวรูดนะจ๊ะให้มาตัวรูดเนาะ ให้มาตัวรูดนะคะบนก็ได้ล่างก็ได้นะจ๊ะขอเป็นตัวรูดนะคะสำหรับคู่ที่ชอบนะคะ คู่ที่ชอบนะคะก็จะมี04นะคะ07 02มาแล้วก็มาอีกได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงนะจ๊ะ05ก็ไม่แน่เนาะอาจจะมาอีกก็ได้ อันนี้ก็สำหรับ2ตัวนี้สำหรับคู่ที่แอดยีนชอบนะคะปกติแอดยีนก็รูดอย่างเดียวนะจ๊ะ เน้นไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะสำหรับ ตัวที่แอดยีนเน้นให้ไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะท่านไหนชอบก็แคปไว้จดไว้ได้นะคะสำหรับ3ตัวคู่ที่ชอบนะคะก็จะมี370นะคะ แล้วก็673 604 506 950นะคะ ชอบเยอะเนาะพี่น้อง สำหรับ4ตัวนะคะ4ตัวก็จะมี04นะคะ95คู่นี้นะคะ495 3ตัว แล้วก็9506จ้ะพี่น้องจ๋า ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้ได้นะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็สำหรับเพื่อนเก่า FC เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะ แคปไว้จดไว้ได้นะคะสำหรับแนวทางวินในตารางก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ คู่นี้ก็ สวยนะคะ95ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนจ้าสวัสดีจ้า